สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะครับ เราจะเล่น map นี้กันนะ map กระโดดเชือกนะคะ แบบนี้ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน่าจะสนุกแหละ จะหนุก จะหนุกแหละ จะหนุกแหละ จะหนุกแหละมั้ง เออ ไม่เคยเล่น อ๋อแต่ อ๋อ มันในคา Squid Game มันผลักได้ไหมอ่ะทุกคน อ๋อ น่าจะต้องใช้ Robux ละมั้ง Robux ไม่ใช่
ที่ปิดบัง
โอ้ย
มาตลอด
อิ
คุณชายจะยอมพูดใหม่
<laughs> โอ้ย เสียงหนังมาได้ไงวะ
นี่คือพระบัญชาที่หม่อมมาจากเมืองนอกเลย
ยังไม่ได้เปิดเลย ไปถึงตรงนั้น ไปถึงตรงเส้นชัยได้ คือจบคลิปค่ะ
แต่เป็นคำขอร้อง จากคนที่ฉันรังเกียจมาตลอด
นิต้า โอ้ย
คุณชายจะฉันทำยังไง ถึงยอมทำได้ทั้งนั้น
เดี๋ยวนะชินิต้า
ขอเพียงคุณชายบอกมาคำเดียวนะคะ
ฝ่าบาทแน่พระทัยเหรอ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไม่ไหวแล้วต้องอยู่ไหมไม่ต้อง
แน่ใจสิ
นะชินิต้า
แล้วถ้ากระหม่อมจะทูลขอ ให้เสด็จกลับไปก็ล่ะ
งั้นฉันก็จะกลับ
อุ้ยเอียลืมคล่องแล้วค่ะทุกคน จุนาชินิตาเอ๊ะ
ทูลแล้วก็ล่ะ
เอ๊ะ
พรุ่งนี้ฉันจะมาใหม่
เอ๊ะ เอ๊ะ
มะรืนก็จะมา
เอ๊ะจริง เอ๊ะ
มะรืนก็จะมา ฉันจะมาทุกวัน จนกว่าคุณชายจะยอมพูดกับฉันดีๆ
เอือ ตุย ฮะ
อย่าทรงเสียเวลาเลยกระหม่อม
ดูกิกกี้น้องหน่อยไม่เจอกิกกี้น้องนะคะ
จงเอาเวลาอันมีค่า ไปใช้ช่วยท่านชาย
โอ้ยโอ้ย
พระผู้มั่นเถิด
อุ๊ยอะ
กระหม่อมไม่มีค่าอะไรที่ท่านหญิงต้องทรงเสียเวลาด้วย
เอียชีดีตาโอ้ย ขอโทษนะคะเมื่อกี้มีข้อแก้ตัวค่ะคือยุงบินผ่านหน้า
ถ้ายังไม่รู้
ขนาดเปิดพัดลมเปิดแอร์แล้วนะคะ
ก็จงรู้ไว้ ว่าคุณชาย มีค่าที่สุด และมีค่ายิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น
โอ้ยมีคนโทรค่ะ
ลองชิมหน่อยไหม
แป๊บนึงนะคะทุกคน
ล้างจานสะอาดแค่ผิวพอเหรอ ใหม่ Lion F Extra Hygienic ด้วย 3 พลังทำความสะอาดจากธรรมชาติ
ว่าไงคะอาม่า
ช่วยขจัดคราบ 99.99%
ไม่ต้องล้างซ้ำ
กลับแล้วค่ะ
Lion F สูตรใหม่ Extra Hygienic
เมื่อมีอาการปวด เลือกไทเลนอล8 ชั่วโมง พาราเซตามอล 650 มิลลิกรัม เม็ดยา 2 ชั้น ตัวยาชั้นแรกจะแตกตัว จากนั้นตัวยาส่วนที่เหลือจะค่อยๆ แตกตัว ช่วยบรรเทาอาการปวดนาน 8 ชั่วโมง เรื่องอาการปวดวางใจไทเลนอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
งานเยอะ ถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยรายได้หายแน่ แต่ไม่ยุ่งยาก ไว ไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบจบทุกเรื่องไฟฟ้า MEA e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
มาแล้วค่ะเมื่อกี้อาม่าเราโทรมาค่ะ ฮะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
ทันเวลาพอดีเลยอะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้าเปิดวันเปิด
เออ ตายแล้วได้เงินด้วย เออ ไม่ กดแล้วนะทำไมมันไม่ติดอ่ะ คลิปนี้น่าจะนานพอนี้นะคะ อึ๊บ
กว่าพันล้านเทสที่เข้าใจคุณ สวัสดี
เจนาชินิตา อันนี้ชินินะ ต้องดูคำเตือนมะเนี่ย
ต้องกินแบบนี้สิถึงจะถูก
ชิมครีม นี่อยากให้มันสีแดงๆเร็วอ่ะ
ซิสตีน 600 มิลลิกรัม เม็ดละลายเสมหะอย่ารอให้เป็นหนักเม็กลองจากเจอ
อืม
นุ่ม นุ่มเข้มข้นเข้าเนื้อรสดีตราพะโล้สูตรเข้มข้นเรื่องพะโล้ปลอดอร่อยหมูนุ่ม ที่ซองนี้ ยังหาวิธีลดจุดดำอยู่อีกเหรอ ลองวิธีที่ดีที่สุดของยาใหม่ Nivea Super 10 ด้วยเทคโนโลยี Niacinamide Glow Active ซึมสู่ผิวชั้นนอก ลึกสู่ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อฝังลึก รู้สึกผิวดูกระจ่างใสใน 5 วัน Nivea is for Skin
เกมไรหว่าต้องใช้สมาธิ เกมนี้ไงต้องใช้สมาธิ เราจะไปยังไงหวะ
ด้วย S Pay Later ใช้งานได้ทันทีไม่มีค่า ด้วย S Pay Later แบบ 0%สแกนจ่ายด้วย S Pay Later ลุ้นรับรถฮอนด้าวันนี้ถึง3กันยายน 2568 S Pay Later สแกนเลย มอบความอร่อยด้วยวิสกัส
แป๊บนึงนะคะ
ครบคุณค่าสารอาหาร พร้อมคุณประโยชน์จากเนื้อปลาแท้ๆ ให้เจ้าเหมียวสุขภาพแข็งแรง Number one
ไม่ถึงแน่นอนค่ะทุกคนเนอะ
เบบี้ใหม่แอนบิยอนวันไหนผิวก็ดูอ่อนเยาว์ดูสุขภาพดีได้ โคเกตเกลือมันฝรั่ง
อึ๊บ
เบอร์ดี้
ทุกคนเราว่าเราไม่ได้ ก็ จีน่าชินีดา ต้องดูสีขาวๆว่ากระโดดตรงไหน ดู Squid Game แล้วก็เล่นเกม Squid Game เป็นไงล่ะคะ ทำไมมันรู้สึกเชื่อมมันเร็วขึ้นวะ ไปยังไงเนี่ย
ชีวิต
รีบเสร็จอันนี้ อ้าว เอาพี่ อ้าว ขอจบแค่นี้เพราะว่าอันนี้เราไม่เกี่ยว บ๊ายบายค่ะ Go.